ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับวันนี้เราจะมาจัดสวนจิ๋วนะครับ สวนจิ๋วนี่คือ สวนฮาวเทียและก็แคนตัสนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าผมจะจัดยังไงนะครับ ก็จัดมั่วๆเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราจัดยังไงให้เราดูสวยแล้วก็ชอบในสิ่งที่เราอยากได้ครับสวนถาดนั้นๆนะครับ สิ่งที่เราต้องมีคือกระถางนะครับ ก็แล้วแต่ความ ใหญ่ขนาดไหนไซส์ไหนที่เราชอบนะครับก็ลองด้วยกาบมะพร้าวสับนะครับ ดินก็ใช้ดินแคนตัสหรือว่าเราผสมเองก็ได้ครับก็มีทราย ร่อนแกบดำนะครับถุงสิบบาทก็ได้นะครับแล้วก็ ผสมทรายเรียบร้อยแล้วนะครับก็ใส่หินภูเขาไฟนะครับถ้าไม่มีเพอร์ไลท์ผมก็ใช้โฟมครับนะครับ ผมใช้โฟมนะครับ เพื่อไม่ให้ดินเขาเกาะตัวนะครับให้ดินเขาร่วนซุยนะครับ ก็เดี๋ยวเราใส่ไว้แล้วก็ ห่างจากขอบประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ เดี๋ยวเราเติมดินทีหลังนะครับ ขาวๆนี่คือโฟมนะครับ เดี๋ยวเราลองมาจัดดูนะครับ ส่วนแรกส่วนมากผมจะทำให้มันแบบ สูงสูงก่อนนะครับ ก็เหมือนเราจัดแจกันนะครับต้อง ตัวสูงต้องมาก่อนครับก็ลดหลังครับ เราใส่ดินเขาถ้าเขาโยกนะครับถ้าเราคิดว่าเราจะไม่ใส่หินเราก็เติมดินตามทีหลังครับแต่ว่าถ้าเราคิดว่าเราจะใส่หินเราก็ไม่ต้องเติมครับเดี๋ยวเราก็ใช้หินในการประคองนะครับแต่เราต้องดูก่อนนะครับ ผมน่าจะใช้ประมาณสักสามต้นครับน่าจะดูสวยนะครับ จะดูสวยอยู่ ถ้าเราไม่สวยแล้วก็ ค่อยจัดดูอีกทีนะครับว่าตอนเสร็จแล้วเราจะย้ายต้นไหนต้นไหนที่ดูแล้ว เราไม่ชอบนะครับเราก็ต้องขยับใหม่นะครับ นะครับ ผมใช้ตัวนี้ครับหมิ่นหินสามก้อนนะครับ ต่อมาผมจะใช้ช้างนะครับ ให้เขาหลั่นลงมาหน่อยนะครับ ผมใช้ตัวกลมนะครับ เราก็ลองจัดดูนะครับคิดว่าสวยแล้วก็บางทีเราอาจจะตั้งตั้งไว้ก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่ อยากให้เขาเสร็จเลยไม่ต้องรื้อถอนถอนนะครับตั้งเขาไว้ก่อนว่าเราจะตั้งไว้จุดไหนดีเงี้ยครับ การจัดกระถางก็จะมีเลอะบ้างครับดินก็อาจจะ กระเด็นออกมาบ้างนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ระวังหนามแคคตัสนะครับ บางทีเราไม่ แบบว่าสะดวกครับเราก็ใส่สักข้างหนึ่งครับ ไม่ได้แล้วก็วางใหม่นะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆจัดค่อยๆดูนะครับ ไม่ต้องปลูกไว้เผื่ออนาคตนะครับคือเราจัดไว้ก็อยากให้เขาสวยเลยนะครับ ก็ไม่ต้องจัดไว้เผื่ออนาคต ครับ เราก็ได้ประมาณนี้ครับ โอเค การจัดนะครับมีการลดหลั่งก็จะดีนะครับ เดี๋ยวเราไปหาตัวเล็กๆแป๊บนึงนะครับ เพราะว่าบางที เราหาต้นไม้ใหญ่ๆเกินไปครับเราไม่ได้เตรียมต้นเล็กไว้เราก็หาต้นเล็กครับมาใส่ตามซอกเขาครับ ก็จะใช้แอสโตนะครับต้นเล็กๆครับ ใส่ตามซอกเขานะครับ อันนี้ถ้าเราไม่แน่ใจเราก็จะเพิ่งโรยหินนะครับเราก็จัดอย่างนี้ไว้สักวันหนึ่งนะครับ เราก็ดูไปดูมานะครับถ้าตัวไหนเราไม่ชอบเราก็ค่อยรื้อแล้วก็ถอนปลูกใหม่นะครับ นี่ครับคือ สวนถาดกระบองเพชรครับที่ผมจัดนะครับ เรามาดูใกล้ๆนะครับ ผมจะดัดแบบสูงแล้วก็มาต่ำแล้วก็มาต่ำสุดครับเหมือนขั้นบันไดนะครับ หรือถ้าเราอยากให้สวยแล้วก็โรยก้อนหินนะครับถ้าเราแน่ใจแล้วนะครับก็โรยก้อนหินนะครับก็จะได้สวยไปอีกหน่อยนะครับ เดี๋ยวเผื่อเขาโตแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะ ทำให้กระถางนี่ทึบนะครับก็จะทำให้เขาสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้คือเราทำแล้วดูแล้วสวยเลยนะครับ ดูแล้วสวยเลยนะครับ ใครอยากแต่งอะไรนิดหน่อยเดี๋ยวเราก็ลองมาแซมอีกนิดหน่อยครับที่เราคิดว่าน่าจะแซมได้นะครับ ปราสาทนางฟ้านะครับก็แซมนิดหน่อยนะครับ ให้เขามีสีสันด่างหน่อยนะครับ ปราสาทนางฟ้า โอเคครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้ว การจัด สวนนะครับแคนตัสนะครับสวนไม้จิ๋วนะครับ อันนี้ก็ ต้นที่แพงที่สุดต้นนี้ต้นนี้ครับ ผมซื้อมาประมาณห้าร้อยบาทเป็นลายวีนะครับ ตอนนั้นนะครับพวกนี้ก็ สี่ห้าสิบบาท ยี่สิบห้าบาทพวกนี้ครับก็ไม่แพงก็มีต้นนี้ครับห้าร้อย กระถางนี้ผมก็ทำเองนะครับ ก็เลยครับกระถางนี้ผมทำเองครับก็เยอะแยะนะครับ กระถางใหญ่ พวกนี้ครับก็ทำเองครับก็สีสันจะจัดจ้านหน่อยนะครับ ก็จะทำเองครับขายไม่ได้ก็ใช้เองนะครับ ครับวันนี้เราก็มาจัด สวนแคนตัสนะครับสวนจิ๋วนะครับเล็กๆนะครับ สามารถดูได้ครับ ตามที่เราต้องการครับยกไปไหนก็ได้นะครับ ขายก็ได้นะครับถ้า มีคนเขาอยากจะซื้อแล้วก็เรามีฝีมือในการจัดสวนถาดนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ